จ้ะ
งั้นพักเร็วขึ้นแล้วช่วงท้ายไปติดตามรายละเอียดการประกันกับคปภ.
ค่ะขออนุญาตทักคุณผู้ชมก่อนที่จะปิดท้ายเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยให้เกียรติเวลาที่ท่านติดตามแล้วเนี่ยท่านไม่ได้ดูเฉยๆหน้าจอคือบางท่านเนี่ยแชร์ไปที่ช่องทางอื่นให้แฟนรายการได้ติดตามรับชมด้วยนะคะในเครือข่ายของท่านในเพื่อนกลุ่มเพื่อนของท่านขอบคุณคุณณรงค์ด้วยนะคะมาสวัสดีจนเช้าเลยแล้วป่าตุ๋ยบอกว่าหมดเวลาละวันนี้เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาพบกันใหม่นะคะ
ครับ อ๋อถูกต้องป๋าตุ๋ยแฟนพันธุ์แท้ติดตามให้กำลังใจกันตลอดกับท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมในการติดตามรับชมเช้านี้ที่โคราชอยู่ด้วยกันนะคะ
นี่ คุณชยันก็แถมมาอีกหน่อย
จ้ะ
มันก็คือมุ่นเมเตแหลกเหมือนกันนะครับโอ้เอา
<laughs> มุนกะเตอะมุนเมเต้แลกว่าอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่มุนเมเต้แลกก็จะเป็นแบบพูดถึงเรื่องที่มันยุ่งเหยิงอ่ะใช่ไหมคะพูดเกี่ยวกับเรื่องของกิริยา
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
แต่ว่ามุนกะเตอะของคุณพดุงที่อธิบายเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นลักษณะของนามก็คือ มันแหลกอะจ้ะ
มันแหลกมันเอาคืนไม่ได้
เขา ต้นเขาเมื่อสักครู่ที่ว่ามันมุนกะเตอะอย่างเงี้ยนะคะจ้ะ
ครับ เอาเดี๋ยวกลับมาพบกันวัน จันทร์ครับเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนรับฝนที่จะมาอีกสักช่วงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะวันจันทร์กลับมาติดตามกันได้ใหม่ 9 โมงเช้าที่นี่ KCTV ทีวีของคนโคราชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่โคราชนะคะในช่วงของคปภ.พบประชาชนนั่นเองค่ะวันนี้นะคะโออยู่กับท่านไมตรีชนุดหอมนะคะผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.ภาค
ครับ
4 นครราชสีมาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่โอสวัสดีท่านผู้ฟังทาง KCTV ด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันภัยมาฝากแน่นอนนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วค่ะท่านผอ.เราคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
ผู้ที่ทำประกันภัยกับสินมั่นคง
สินมั่นคงครับ
และสินมั่นคงเนี่ยก็คือ
ถูกเพิกถอนอนุญาต
ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปแล้วนะคะทีนี้วันนี้อัปเดตกันนิดนึงว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อวันที่
ครับ อัปเดต
9 กันยายนถูกต้องไหมคะที่เขาเปิดโอกาสให้คนที่
ครับ เป็นเจ้าหนี้ยื่นคำทวงหนี้
เป็นเจ้าหนี้ ยื่นเพื่อ รับสิทธิ์ของการคุ้มภัยนะคะณปัจจุบันนี้ทั่วประเทศ
ใช่ใช่ ครับ
มีผู้ที่มายื่นคำร้องหรือว่าแสดงตนกี่คนแล้วคะท่าน
ครับครับ ครับ เมื่อเช้านะพอรู้ว่าออกรายการ KCTV นะคือเพื่อที่จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ฟังทางบ้านได้รับท่านว่าณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สถานะการยื่นขอรับคำทวงหนี้เนี่ยทั่วประเทศนะครับพี่โอ 1.6 แสนราย
แสดงว่าคนที่มีผลกระทบ
เยอะเยอะ
ในส่วนของบริษัทนี้ค่อนข้างเยอะ
พี่ โอทั้งหมดมันประมาณ800,000ถึง1 ล้านราย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามีมาลงทะเบียนแล้ว
ณ วันที่ 25วันนี้
ณ วันที่ 25 ค่ะ
1.6 แสนราย อันนี้ภาพรวมของทั่วประเทศถ้ามาเจาะเฉพาะของภาค
1.6 แสนราย ทั่วประเทศ
4
ภาค 4 นี้ครอบคลุมกี่จังหวัดคะผอ.คะ
ก็6 จังหวัดพี่โอ
6 จังหวัด
ครับผม
นะคะย้ำอีกทีมีจังหวัดอะไรบ้างคะ6จังหวัดนี้บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ นครราชสีมา
นครราชสีมา
สระบุรี
สระบุรี
ลพบุรี
ลพบุรี
นครนายกและก็ปราจีนบุรี
นครนายกและปราจีนนะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของภาค
ครับผม
4 ของเราโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมา
ครับ เยอะสุด
เยอะสุดเลยเหรอ
เยอะสุด
<laughs> กำลังจะถามว่ากี่รายแต่ผอ.บอกเยอะสุด
เยอะเยอะ เยอะ เยอะสุดคือภาพรวมทั้งหมดก็คือ128ราย
128 รายก็คือภาค
ที่
4 ใช่ไหมคะทั้งภาคค่ะ
ใช่ครับใช่ ถ้าดูเฉพาะโคราชแค่57รายเหตุผลเพราะว่าน้อยเนื่องมาจากว่าเราไอ้ก็ยื่นออนไลน์พี่โอไม่ต้องมาที่เราไม่ต้องมาผ่านภาคไง
อ๋อ ค่ะ
นั่นแหละตัวเลขมันจะไปโผล่ตรงของทั่วประเทศ
ทั่วประเทศแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีอันที่นับว่าภาคของเราเนี่ย
ครับครับ มันเนื่องมาจาก
มีประมาณ100 กว่ารายเนี่ยคือที่มาที่นี่
เรื่องวันนี้ซึ่งบางทีอาจจะเป็นหนึ่งเขาไม่ค่อยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ
แล้วก็ทำไม่ค่อยเป็นระบบไอทีไม่ค่อยเป็นก็เลยมาให้น้องเขาช่วยแนะนำ
ก็คือคนที่มาลงทะเบียนที่นี่คือนับเป็นหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าลงออนไลน์นั่นหมายความถึงว่าจะไปรวมกับทางทั่วประเทศถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ ได้ ยื่นได้เลย ที่บ้านก็ได้พี่โอตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนก็ยื่นออนไลน์ได้ก็เปิดรับ24ชั่วโมง
ค่ะ ทีนี้ตอนนี้ที่ออกมาอัปเดตที่ออกมาพูดเนื่องจากว่าเขามีระยะเวลา
ครับ ใช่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 
ในการยื่นคำร้องในการลงทะเบียนรับสิทธิ์การคุ้มภัย
ครับ ภายใน60วันพี่โอ
ภายใน60 วัน
นับ ตั้งแต่วันที่9กันยา
ค่ะ9 กันยา
สิ้นสุ
แล้วจะสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่คะ
ดวันที่7พฤศจิกา
7พฤศจิกานั่นหมายความถึงว่ามีระยะเวลา2
เวลา
เดือนด้วยกัน
ใช่ครับใช่
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทราบ
ครับ
ว่า มีการที่จะต้องลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับสิทธิ์ตรงนี้ก็ให้รีบไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนออนไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คปภ.
ครับผม ครับ อืม อืม ครับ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 
ภาค 4ที่นี่ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตข้อมูลเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้รับทราบเนื่องจากว่าเมื่อเดือนที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสินมั่นคงที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปนะคะ
ครับผม ครับครับ ครับผม ครับผมครับผมครับผม
ทีนี้
เรื่องแรก
ณวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า
อ่า
ในส่วนของภาคเหนือเองภาคอีสานของเราเองนะคะเริ่มเขาเรียกว่าตอนนี้มันมีการ
ครับใช่ใช่
เขาเรียกว่าอุทกภัยภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ
ใช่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 
หลายคนเห็นข่าวแล้วค่ะท่านผอ.
ครับครับครับ
ภาคเหนือเห็นไหมโอ้โหทั้งรถทั้งบ้านนะคะ
ใช่ เมื่อคืนเพียวเมื่อคืนเชียงใหม่
มีปัญหา เขาเรียกว่าน้ำท่วมเอ่ยโคลนเอ่ยต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับครับก็
มีหลายภาคส่วนที่เขาออกมาพูดว่า
ครับ
ประกันเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ประกันชั้นหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาสามารถดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ถูกต้องไหมคะ
ได้ ได้เลยประเภทหนึ่งได้เลยพี่โอ
ได้เลยถึงแนะนำไงว่าควรทำประกัน
ได้เลย ครับ ก็คือตอนนี้ผมอยาก ถามความนิดหนึ่งคือนอกจากเรื่องแรกที่เราคุยกันกับเรื่องของสินมั่นคงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรื่องภัยธรรมชาติ
อื
เราก็เป็นห่วงนะคปภ.เพราะนั้นไม่รู้แหละคือเบื้องต้นอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมบ่ายสามผมมีบ่ายสามครึ่งผมมีประชุมกับท่านเลขาธิการเตรียมความพร้อม
ม ค่ะ อืม
เรา เนื่องมาจากเราก็เป็นองค์กรหนึ่งที่มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะอย่างน้อยไม่รู้แหละมีประกันไม่มีแต่ว่าเรื่องของการเตรียมรับมือน้ำท่วมพี่โออยากให้ท่านผู้ฟังติดตามข่าว
ค่ะ ค่ะ คือเอาแน่ๆตอนนี้ชัยภูมิก็เริ่มมาแล้วและชัยภูมิกับโคราชนี่ก็ติดกันใกล้กันเลยนะคะภาวะความเสี่ยงเป็นไปได้หมดเพราะมันคือภัยพิบัติทางธรรมชาติ
เออ เริ่มมา มันก็ ครับครับครับ ใช่ใช่ ใช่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 
จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของคปภ.เองเนี่ยก็มีความเป็นห่วงเกี่ยวกับในเรื่องของ การคุ้มภัยของพี่น้องประชาชนที่
ใช่ครับใช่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 
เป็นเขาเรียกว่าเป็น กลุ่มเสี่ยงของภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้ด้วยทีนี้บทบาทหรือว่าหน้าที่ของคปภ.ในด้านของ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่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 
การให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับประกันภัยพิบัติแบบนี้เรามีบทบาทยังไงบ้างคะท่านผอ.
พี่โอคือกพเป็นหน่วยงานคือไม่ใช่หน่วยงานแรกนะพี่นะเราหน่วยงาน support มากกว่า
ค่ะ
คือหน้าด่านต้องเป็นของปภ
ค่ะ
นะมีมาตรการนู่นนี่นั่นแต่ของเราเนี่ยเราอำนวยความสะดวกและก็เยียวยา
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าโอ้ทำประกันไว้กับบริษัทนี้
ช่วยเหลือพี่น้อง ใช่ครับใช่
และไม่ได้รับการดูแลจากบริษัทนี้เราร้องขอได้เรามายื่นคำร้องได้
ครับครับ ใช่ แล้วอีกอย่างคือตอนนี้คือเรารู้อยู่ว่าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะ
ค่ะ
โอกาสน้ำท่วมมีนะ
อืม
คือนอกจากเราจัดการเตรียมความพร้อมแล้ว มีเวลาหรือว่ามีกำลังไปซื้อประกันหน่อยอย่างน้อยรถเนี่ยประเภทหนึ่งเนี่ยโอเคไม่รู้แหละถ้ามันบางทีมันเลี่ยงยากพี่โอ
ค่ะ
มันปัจจัยภายนอกหรือแม้กระทั่งบ้านที่อยู่อาศัย
อ่ะกำลังจะถามเพราะว่าเราเห็นที่เชียงราย
อ๋อ ใช่ครับใช่
เชียงใหม่เชียงรายที่บ้านมันหายไปกับน้ำอันนี้คือ
ใช่
ไอ้เรื่องของอัคคีภัยอะไรต่างๆเหล่านี้เราเคยเห็นแล้วว่ามีการทำประกันทีนี้การทำประกันของน้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติ
ครับครับ ครับ ครับ
ที่บ้านพังทลายไปกับน้ำกับอะไรอย่างเงี้ยมันมีไหมคะ
ครับ ครับคือพี่โอถ้าประกันอัคคีภัยมันจะคุ้มครอง3ภัยหลัก
ค่ะ
ก็คือเรื่องของไฟไหม้ เรื่องของแก๊สระเบิดเรื่องของฟ้าผ่า
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรา อยากให้คุ้มครองภัยน้ำท่วมเพิ่มเติมเราต้องซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มมากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินเรามูลค่าเท่าไหร่
แต่ว่ามันมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีอยู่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 
มีประกันน้ำท่วมอะไรอย่างนี้อยู่
มีแต่ว่าถ้ามีอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นอะไรเป็นไมโครพี่ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือมาพร้อมกันเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่ว่าเบี้ยมันถูกมาเบี้ยคือความคุ้มครองมันนิดเดียว
ค่ะ
แต่อยากให้ซื้อตัวอัคคีภัยเป็นหลักแล้วก็ซื้อเพิ่มเติมเรื่องของประกันภัยน้ำท่วมเพิ่มเติมมากกว่า
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเสี่ยงกับอัคคีภัยมากกว่า
ใช่ครับใช่ใช่
ในเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยอาจจะเป็นวาระในแต่ละปีนะคะเพราะฉะนั้นพอใกล้ที่จะถึงหน้าฝนหรือหน้าภัยพิบัติอันนี้ซื้อเตรียมไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับ ครับเรียนพี่โอนิดหนึ่งนะคือเรื่องของอัคคีภัยเนี่ย
ค่ะ
คือท่านรองเลขาธิการผมอะ ท่านที่มาเปิดเรื่องประกันภัยช่วยท่านเป็นห่วงมากพี่โอ
ค่ะ
เป็นห่วงมาก คือเวลาท่านมาท่านออกมาในพื้นที่ปุ๊บเนี่ยท่านไปถามไปชอบถามว่ามีประกันภัยไหมมี ส่วนมากไม่ค่อยมีกันนะ
อืม
ก็คิดว่ามันไกลตัวแต่ความจริงถามท่านผู้ฟังมันไกลตัวไหมนอนหลับดึกดึกดื่นเนี่ยน้ำมา
น้ำมาไม่รู้ตัว
เพราะนั้นความเสี่ยงมัน
ถามว่ามันไกลตัวไหมไกลแต่พอมันมาถึงปุ๊บเราไม่รู้ตัว
ตอนนั้นมันสายไปแล้วแต่ถ้าเรา
<laughs> ใช่
เจียดเงินส่วนหนึ่งเป็นค่าเบี้ยประกันภัยพี่โอไปซื้อความคุ้มครองเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยจะหนัก
อืม
กลายเป็นเบา
ใช่
นะอันนี้สองเรื่องที่อยากฝากท่านผู้ฟังทางบ้าน
นะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ค่ะทีนี้มาเข้าเรื่องในเดือนนี้กันบ้างค่ะท่านผอ.ค่ะเห็นจั่วหัวเรื่องมานะคะก็เราเคยคุยกันไปหรือยังเกี่ยวกับในเรื่องของประกันภัยนะคะประกันอุบัติเหตุเราเคยคุยกันแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของประกันชั้นหนึ่งประกัน
ครับ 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 ใช่ใช่ใช่
พรบที่เกี่ยวกับรถยนต์นะคะแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล
ครับ
ไอ้คำว่าส่วนบุคคลกับประกันอุบัติเหตุนี่มันแตกต่างกันยังไงคะผอ.คะ
คือโดยหลักพี่โอมันความจริงมันก็เหมือนกันแหละ
ค่ะ
นะอุบัติเหตุส่วนบุคคลก็คือนายกนายกนายงไง
อืม
นะคือความจริงอุบัติเหตุเนี่ยมันมี
ก็คือเป็นบุคคลเป็นตัวบุคคลประกันชีวิตตัวเองเนี่ยแหละ
นายกนายก ซึ่งความจริงพี่โอพูดตะกี้ก็คือเรื่องของประกันภัยรถมันก็มี
มันก็มีในส่วนของ
ความคุ้มครองด้วยหากเราถูกอุบัติเหตุเนื่องมาจากรถเนี่ยนอกจากคุ้มครองตัวทรัพย์สินและคุ้มครองตัวเราด้วย
คุ้มครองบุคคลด้วย ค่ะ
แต่พรบคุ้มครองเฉพาะ
บุคคล
บุคคลไม่รวมทรัพย์สินอันนี้คือต่างหากขึ้นมาซึ่งพี่โอก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเราหยิบเรื่องนี้มาคุยเดือนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะช่วงนี้มันเข้าช่วง high season นะพี่โอ
ใช่
ฤดูการท่องเที่ยว คนเดินทางเยอะเลยแหละ แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
high season เนี่ยเรื่องของท่องเที่ยวเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วย
ค่ะ
คือต้องยอมรับประเทศไทยเนี่ย มันมีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมาก
อืม
แล้วพอปีนี้พี่โอผมพอนัดพี่โอว่าจะคุยเรื่องนี้ก็กลับไปดูตัวเลข การท่องเที่ยวของโคราชไม่น้อยเลยผมไปประชุมกับไอ้กลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมก็บอกรายได้ส่วนใหญ่ของโคราชมาจากท่องเที่ยว
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางททท.เองหรือว่าทางจังหวัดเองเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเราเยอะมากเลย
แล้ว ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ใหญ่เลยมาจากนั้นทีนี้
ค่ะ
คปภ.เนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐ ในเมื่อรัฐมีนโยบายอย่างนี้พี่โอ เราก็มีหน้าที่ support ก็คือ
ค่ะ
มีกรมธรรม์ออกกรมธรรม์นะเพื่อที่จะไปคุ้มครองหากว่านักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
หากว่าเกิดเหตุ
ค่ะ
อย่างน้อยก็มีเงินเป็นค่ารักษาพยาบาลเป็นค่าจัดการทุกอย่างอันเนื่องมาจากภัยก็เป็นหน้าที่ของรัฐพี่โอ
ค่ะอันนี้คือสนับสนุนให้ตัวของผู้ประกอบการ
นะครับ ผู้ประกอบการ อันนี้คือใช่ใช่
ในส่วนของคนนำทัวร์คนนำเที่ยวหรือแม้แต่กระทั่งถ้าสมมติว่าจะไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือควรที่จะทำประกันภัยเกี่ยวกับในเรื่องของบุคคลหรือว่าประกันกลุ่มไว้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ ครับ ครับ ครับพี่โอนิดนะพี่โอคือตัวนี้ที่พูดถึงคือเรามีกฎหมายกำหนดเลยกฎหมายของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ ค่ะ
ก็มีกำหนดเลยให้ผู้ประกอบการ ทุกราย
อืม
ต้องทำประกันภัยสำหรับอุบัติเหตุ
ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวพี่โอถ้าพี่โอติดตามข่าว เวลานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาบ้านเราเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย เห็นไหมมีการจ่ายนะถ้าเสียชีวิตพี่โอตัวนี้ตัวบังคับนะ
ค่ะ ค่ะ
จ่าย1 ล้านบาท
อืม
ถ้าบาดเจ็บก็ตามจริงไม่เกิน500,000 บาทอันนี้ตัวบังคับเลย
ค่ะ
ครับ
จริงๆมันก็มีประโยชน์นะโดยเฉพาะกับผู้ประกอบการที่
ครับ ใช่ใช่
ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะหรือการจัดกิจกรรมต่างๆค่ะผอ.คะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่งการปั่นจักรยานมันต้องมีการทำประกันต่างๆเหล่านี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ พี่โอถ้าคือเขาเป็นผู้ประกอบการเนี่ยความรับผิด มันคือถ้าเราไม่ทำประกันภัยเราต้องรับผิดเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีประกันภัยเราก็ฟ้องถ่ายหรือว่าโอนความรับผิดไปให้บริษัทประกันภัย
อืม
นะก็เกิดเหตุขึ้นมาเราก็หนักเป็นเบาอะพี่
แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ไปท่องเที่ยวกับกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้
ครับ ครับ ครับ
ก็ควรที่จะทำประกันชีวิตประกันบุคคลของตัวเองไว้ด้วย
อ๋อ ใช่
อย่างสมมติผอ.ไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวกับเป็นกลุ่มก้อนคณะแต่
ครับ
บางครั้งเรามีเวลาไปคนเดียวไปกับครอบครัวเดินทาง
ต้องเดินทาง พี่โอผมเดินทาง ผมเดินทางบ่อยพี่โอ
อันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมผอ.ทำแล้วด้วย <laughs> อันนี้คือหลักฐานคือทำแล้ว
<laughs> นะ ครับ พี่โอครับ คือผมพี่โอต้องเดินทาง
ค่ะ
ทุกเสาร์ทุกศุกร์เย็นเข้ากรุงเทพเพื่ออบรมและเช้ามืดวันจันทร์ผมต้องออกเดินทางจากที่พัก
ค่ะ อื ม ค่ะ
พี่โอจะไม่อุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดเราขับดีๆอยู่มันมาจากอีกฝั่งหนึ่งอะพี่
อืมคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าในส่วนของการทำประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลที่โอเคยถามท่านผอ.ไปก่อนหน้านี้นะคะท่านผอ.บอกว่า
เออ ครับ ครับ ครับ
มันไม่ได้เป็นในลักษณะของการแค่ขับรถเท่านั้นเพราะประกันชั้นหนึ่งของรถเนี่ยมันก็คุ้มครองทั้งรถและคนอยู่แล้วแต่อันเนี้ยถ้าสมมติว่าผอ.ไม่ได้ขึ้นรถ
ใช่ครับใช่คุ้มครองทุกอย่าง เออ ครับ
ผอ.เดินอยู่ตามสวนสาธารณะ
ครับ ลื่นถลายล้มหัวโขก
หกล้ม อันเนี้ยมันคือข้อดีถูกไหมคะของการทำประกันส่วนบุคคลตรงนี้ทีนี้ในส่วนของการคุ้มครองหรือว่าในส่วนของการรักษาพยาบาลหรือการชดเชยต่างๆเหล่านี้มันเป็นยังไงคะท่านผอ.
ลื่นห้องน้ำ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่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  ครับ ครับ พี่โอหลักก็คือตัวนี้คุ้มครอง24ชั่วโมงทั่วโลกนะ
ค่ะ
คือหลักก็คุ้มครองการเสียชีวิตนะสูญเสียอวัยวะ
ทั่วโลกนี่คือเราไปที่ไหนก็ตามแต่
ไปที่ไหนก็ได้พี่ใช่
สมมุติอยู่ต่างประเทศก็คือคุ้มครองค่ะ
ได้หมด ได้หมดได้หมด ดึกดื่นเที่ยงคืนก็คุ้มครองหมดนะคือหลักๆก็คุ้มครองการเสียชีวิต
อืม
เราสามารถซื้อเพิ่มได้พี่โอเช่นซื้อเพิ่มเรื่องของการรักษาพยาบาล
ค่ะ
แม้กระทั่งว่าเงินชดเชยรายได้ถือว่าแม่ค้าเนี่ย ขายของทุกวันวันนี้
ค่ะ
เมื่อวานถูกรถล้มลื่นล้มแล้วก็เข้านอนพักรักษาตัวโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ขายของ10
เออ
วันเนี่ย
ค่ะ
มันก็ซื้อความคุ้มครองนี้ได้ด้วย
อ๋อก็คือมีในส่วนของค่าชดเชยเยียวยา
ชดเชย รายได้เยียวยา
ค่ะ
ได้หมดพี่โอบอกพี่โอเลยทุกปัจจุบันนะความเสี่ยงมีเยอะมากแต่ประกันไว้ก็สามารถเข้าไปรองรับให้พี่น้องใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการได้ตลอดทุกเรื่อง
ค่ะ อืม
ทุกเรื่องพี่โอจะเอาประเภทไหนบ้างข้าวนาปีเราก็มีประกันภัย
ค่ะ
กล้วยหอมทองเราก็มีประกันภัย
นั่นน่ะสิ
นะหอพักเราก็มีประกันภัย
ค่ะ
รองห้างสรรพสินค้าพี่โอเราเดินตามไปตามห้างสรรพสินค้านี่มีอะไรหล่นใส่หัวเราเนี่ย ประกันบริษัทไอ้ห้างสรรพสินค้าไม่ต้องจ่ายประกันภัยจ่ายแทนแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยการที่เราต้องจ่ายเบี้ย
อื ม ค่ะ
ถึงเบี้ยก็ไม่เยอะครับพี่
แต่จริงๆ ถ้าสมมติว่าเรามาเปรียบเทียบกับ
ครับ
เขาเรียกว่าผลประโยชน์ที่ได้รับกับสิ่งที่เราสบายใจมันนิดๆหน่อยๆมันก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจได้เวลาที่เราจะไปไหนมาไหนนะคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ คือบางทีพี่โอบางทีถามว่าปัจจุบันถามว่าเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะถามว่าพี่น้องรู้ไหมประกันภัยมันคืออะไร
อืม
มันสำคัญยังไงมันจำเป็นยังไงรู้และรู้ดีด้วย
ค่ะ
แต่ว่า
มันก็หลายๆปัจจัยหลายๆปัจจัยเช่นเดียวกันนะคะจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่โอ้นำเรียนผอ.
ยังไม่ตามมา ครับ
ไปตั้งแต่แรกๆที่เราทำรายการนี้เพราะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยเลยแต่อยู่ๆมาสัปดาห์หนึ่งเอามีประกันกล้วยหอมทองเอามีอยู่ๆมามีประกันข้าวนาปัง
ครับ ใช่ใช่ ใช่ เออ ครับ
มีอยู่ๆมาประกันคือบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าการทำประกันมันมีแค่อ๋อประกันชีวิตประกันรถยนต์ประกันทรัพย์สินที่เราแบบเราไม่ได้คาดคิดว่า
ครับ โอ้ ทุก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 
มันก็มีการทำประกันภัยได้
พี่โอ พี่โอต่างชาตินะประกันภัยสรีระร่างกายเราอะ
อืม ค่ะ
ดาราดังๆเนี่ย สูญเสียมาก็ขาดรายได้ไปเลยอะยังมีเลย
อืม
ประกันภัยสุนัขประกันภัยหมาประกันภัยแมวมีหมดเลยพี่โอ
แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดตรงนั้นเท่านั้นเอง
นั่นแหละ นั่นแหละทีนี้พี่โอตะกี้คือผมพูดค้างไว้ว่าปัจจัยหลักที่คนไม่ทำประกันภัย
ค่ะ
หลักก็คือหนึ่งเรื่องของรายได้
อื
มันมีน้อยแต่ว่าผมบอกยิ่งไม่มีรายได้นั่นแหละมันต้องตาม
ม ยิ่งควรทำ <laughs> เพราะเราไม่ได้มามีเงินเพื่อที่จะ support รักษาตัว
คือถ้ามีใช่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 
ลำพังประกันสังคมก็ถ้ามันต้องเกินกว่าที่ประกันสังคมจ่ายมันก็หนักอีก
ใช่ใช่ความจริงพี่โอไม่ต้องมาเอาตัวที่ใกล้ตัวเรานะเรื่องพรบคุ้มครองเนี่ยวันหนึ่งประมาณบาทหนึ่งอะพี่โอ
ค่ะ อืม
บาทหนึ่งคุ้มครอง500,000อะ
ค่ะ
พี่โอดูดิแล้วถ้าไม่มีเราต้องเก็บเงินไว้ประมาณทั้ง500,000ในกระเป๋าอะ
อืม ค่ะ
แล้วบางทีเวลาเราไปชนคนชาวบ้านไม่ใช่คนเดียวอะพี่ นี่แหละคือผมว่ามันยิ่งต้องทำเลย
ค่ะ
ครับผม
พอณวันนี้มาพูดถึงในเรื่องของประกันไม่ได้ชวนให้คุณมาทำประกันกับโอหรือว่ามาทำประกันกับผอ.นะคะแต่เราเป็นเพียงแค่หน่วยงานนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองนะคะของประกันภัยต่างๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการประกันภัยส่วนบุคคลเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลย
ครับไม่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  ครับ ครับ ครับผม เยอะมากเยอะมาก
นะคะจุดเด่นๆของประกันภัยตัวนี้มันคืออะไรคะท่านผอ.
นี่ พี่โอก็คือคุ้มครอง เบี้ยเด่นเลยก็คือ เบี้ยถูกคุ้มครองเยอะ
ค่ะ
แต่ถามว่าอยากได้ไหมเหมือนของผมที่ผมทำพี่โอเนี่ยคือคุ้มครอง3
ค่ะ
ล้านบาทเนี่ยเบี้ย6,000 กว่าบาทเนี่ยก็วัน17 บาทพี่โอ
ค่ะ
ถามว่าอยากได้ไหมอะ
ไม่ควรอยากได้หรอก <laughs> แต่ถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมา
ไม่มีใครอยากได้พี่โอ
แต่ถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาคนข้างหลังเราก็จะรู้สึก
ใช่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 
สบายใจอุ่นใจกว่าเดิมนอกจากจะ คือทุกครอบครัวนะคะถ้าได้เกิดความสูญเสียแล้วเนี่ยบางครั้ง
อืมอืมอืม อืม
สิ่งที่เราทำไว้ให้มันคือสิ่งที่เราดูแลเขาต่อจากที่เราไม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ พี่โอยิ่งถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ
ค่ะ
ภาระหนึ่งรถก็ต้องผ่อน
อืม
บ้านก็ต้องผ่อน และสารพัดอะถ้าเรามีประกัน
อืม
สบาย ไม่รู้แหละ
อันนี้ไม่ใช่แค่เราจะรอให้เสียชีวิตอย่างเดียวนะเพราะอย่างที่ท่านผอ.บอกว่า
ครับ
บาดเจ็บอะไรก็ตามแต่ที่เกิดจากอุบัติเหตุรอบๆตัวเรา
อุบัติเหตุนะแต่มันมีชื่อเพิ่มค่ารักษาพยาบาลได้อยู่
ค่ะ
ครับ
ซื้อเพิ่มเป็นการรักษาพยาบาลซื้อเพิ่มเป็นสินไหมทดแทนต่างๆนานาเหล่านี้
พยาบาล ไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำงาน
ไม่ต้องห่วงว่า
สมมุติว่าเป็นแม่ค้าขายไก่อยู่ในตลาดสับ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 ไปสับนิ้วตัวเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุ
ใช่ ใช่ใช่ อืม คุณอุบัติเหตุพี่อุบัติเหตุ
ก็ถือว่า ทำประกันตัวนี้เนี่ยก็คือคุ้มครองได้เช่นเดียวกันอย่าคิดว่าการทำประกันแล้วเป็นการแช่งตัวเองให้ตาย
สบาย สบาย ไม่ เปลี่ยนความคิดเริ่มเปลี่ยนนะพี่โอ
<laughs>
ความคิดเริ่มเปลี่ยนปัจจุบันคนคิดอีกแบบนึงแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ก็ถือว่าวันนี้ได้รับความรู้พอสมควรผอ.มีอะไรอยากจะ
ครับ สุดท้าย
พูดคุยกันในช่วงท้ายไหมคะ
ครับก็ตะกี้ก็ สิ่งที่อยากฝากก็คือทุกวันเนี่ยเหมือนที่คุยกับพี่โอบอกว่า
ค่ะ
มันเต็มไปด้วยความเสี่ยง
อืม
ความเสี่ยงเกิดจากภัยธรรมชาติหนึ่งเกิดจากตัวมนุษย์
ค่ะ
สอง นะถามว่ามันป้องกันได้ไหมอะพี่โอน้ำท่วมที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยอยู่ๆก็มา
อืม ค่ะ มาแบบมหาศาลเลย
เอาไม่อยู่เอาไม่ทันนะพี่เอาไม่ทันแต่ว่า
ค่ะ
หากว่ามีประกันภัยนะ หนักเป็นเบาอะพี่โอ
ค่ะ
หนักเป็นเบาแม้กระทั่งพี่โอถามเรื่องรถอะ
อ่า
เรื่องรถเนี่ยประกันภัยรถอะถ้าประเภทหนึ่งนะท่วมก็มีอาจารย์ในการนี่เพื่อคือกป.พยายามทำให้เวลามีปัญหาจะได้ไม่ต้องถกเถียงกันเยอะ
ค่ะ
ถ้าประเภทหนึ่งท่วมทั้งคันเนี่ยจ่ายทุน
อืม
นะก็ไม่ต้องเยอะพี่หมูไม่ต้องเยอะ
ก็คือแน่ๆอยู่แล้วในส่วนของผู้ที่ประสบภัยเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยถ้าท่วมรถนะคะประกันชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือช่วยได้คุณก็แค่ยื่นเหมือนคุณเกิดอุบัติเหตุทั่วไปก็คือเป็นการประกัน
ครับ ครับ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ ยื่นติดต่อบริษัทตามปกติ
ที่บริษัทที่ตัวเองทำอยู่แค่นั้นเอง
ครับ ถ้ายื่นบริษัทช้า
มาหาเรา
มาเรา
<laughs> นี่คือหน้าที่ของคปภ.
นะ
ถ้าคุณยื่นบริษัทก
ครับ
แล้วบริษัทกบ่ายเบี่ยงเอ่ยไม่จ่ายเอ่ยดำเนินการช้าเอ่ยหรือไม่ค่อยสนใจเอ่ยต่างๆเหล่านี้นั่นคือ
ครับ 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 ครับ
มาหาเรามาหาทางคปภ.ได้นะคะโดยเฉพาะ
ครับ ครับเบอร์สายด่วนก็ได้พี่โอ
สายด่วน 1186 เห็นไหมโอ้จำได้
1186 นะ พี่โอน้องบอกกำลังจะสุดท้ายใช่ไหม
<laughs> ใช่แล้ว
พี่ขวางนิดเดียวนะพี่ขวางนี่มันเป็นสโลแกนของคปภ.พี่โอครับเขาบอกว่ากปภ.คุ้มครองผู้เอาประกันภัย
ค่ะ
ประกันภัยคุ้มครองคุณ
เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถามว่าเราไม่ได้มีเจตจำนงอื่นๆในการมาพูดคุยกันแต่
นะโอเค ครับครับ
เรามีหน้าที่เพื่อที่จะมา บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและห่วงใยสำหรับคนที่ประสบภัยอยู่ณตอนนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเทปนี้น่าจะออกอากาศณวันที่หลายๆหน่วยงานเนี่ยหลายๆพื้นที่
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ก็คงจะ ทั้งมีทั้งน้ำท่วมเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะแม้แต่จังหวัดเราก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่
ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เรา
ครับ
ไม่สามารถคาดเดาได้แต่สิ่งที่เราสามารถทำตัวเองได้คืออย่าทำตัวเองให้ประมาทนะคะ
ครับ อย่าประมาทอย่าประมาท เตรียมความพร้อมครับ
เตรียมความพร้อมให้ดีกันละกันวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเดตนะคะของผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะของบริษัทสินมั่นคง
ครับผม ครับ ครับ
ถึงประมาณสักวันที่
วันที่ 7 วันที่7พี่ 7พฤศจิกา
เดือน 7 พฤศจิกาย นนะคะจะหมดเขตเพราะฉะนั้นให้รีบไปลงทะเบียนกันด้วยนะคะรวมถึงความเป็นห่วงเป็นใยจากคปภ.ที่วันนี้มาพูดคุยกับเราในวาระของน้ำท่วม
ครับ ครับผม ครับผม
ของจังหวัดต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.ภาค 4 นครราชสีมานะคะคุณไมตรีชนุดหอมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยกับเราวันนี้ลาแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม สวัสดีครับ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 
KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว